Mission Impossible ปฏิบัติการไร้เงา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตติมาชัยแก้วนะคะสำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็คือเป็นการทำงานในสถานประกอบการนะคะ สิ่งที่ดิฉันจะแนะนำสิ่งที่ดิฉันทำเป็นประจำนะคะ ก็คือการลงโปรแกรมต่างๆ ลง Windows หรือว่าลง driver ต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการลงโปรแกรมนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม Antivirus Not เวอร์ชัน5 ค่ะ อันดับแรกนะคะ
ดูห่วงไหมครับดูห่วงดูห่วง
อันดับแรกก็จะมีนี่คือ Antivirus ที่มีโปรแกรม Not 332 ก็คือเวอร์ชัน5 อยู่นะคะ เมื่อเราเสียบ Antivirus เข้าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็เปิดเข้าไปใน Antivirus ที่ว่ามีโปรแกรม Not อยู่นะคะ นี่ค่ะสำหรับจะมีให้เลือกนะคะ ก็คือ 32 บิต และ 64 บิต ถ้าเราไม่รู้ว่าเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะคะ กี่บิต ให้คลิกเข้าไปที่ My Com นะคะ แล้วเลือก Manage ดูค่ะเมื่อเราเข้าไปที่ Property นะคะ
เอออันนี้ไม่ไปดาวอะนะ
เราก็จะเห็นว่า
ยังเทปแล้ว
ระบบปฏิบัติการของเรานะคะ
เราต้องการ
คือ 32 บิตนะคะ
จ่ายก็ให้ได้นะ
ใช่
เมื่อเป็น 32 บิต
นะ
เราก็เลือกลง
ฮะ
ถ้าจ่ายของร่างวันนี้
32บิต
ไม่ต้องเล่นเลยนะวันนี้ เดี๋ยวสิ้นเดือนปีเลี้ยง ชาเย็น
ได้ได้
ไปซื้อไหม
นะ
ไปซื้อไหม
เดี๋ยวนะ
เอาไม่มั่งวัดลาวนี่
นะคะ เราคลิกถัดไปนะคะ คลิกยอมรับ ติดตั้งนะคะ แล้วก็จากนั้น
อ๋อ
โปรแกรมของเราก็
เนี่ยเรียบร้อย
จะทำการติดตั้งนะคะ
เรียบร้อยแล้วไหม
ในขั้นตอนนี้นะคะให้เรารอก่อนนะคะ
ได้รับความ ระดับซื่อสัตย์ความต่อเลี้ยงต่ำเกินไปไม่สามารถเซ็นได้ช่วงร้านลาว ไม่กล่าวไงไม่กล่าวเนี่ยบุตรยังไง
เดี๋ยวก็ใส่เพลงเนี่ย
มันเป็นที่อะไรวะ บีเราอีกการที่เจ็ดอะไรยังไงแล้วเต็มนี้ได้ไปเต็มนี้อ่ะ
เนี่ยค่ะแล้วเราก็คลิกที่สิ้นสุดนะคะ
การพิชิตการอยู่ละลาน
ผมไม่ละ
คลิกใช่นะคะ เพื่อทำการรีสตาร์ท
แต่มันเนี่ย
จำไม่ทำไมเปิดไม่ได้
เครื่องนะคะ
แต่
การอยู่ลาน
นั่นเลย
เมื่อเครื่องรีสตาร์ทนะคะ
ตึงเควสได้หรือตีเต้นนะ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ crack โปรแกรม Not ของเรานะคะ ค่ะ ให้กด F8 นะคะ นะคะ ก็จะเป็นการเข้าใน หน้าต่างของ Safe Mode นะคะ ให้เราเลือก Safe Mode
นี่แต่ว่าที่ดีกว่านี่ความดีต่อเลย
เล่น ทำมา ทำมันติด
นี่เรา
จอม
ซึ่งเราความดีล้านนะ
ด่านช่อง
เรื่องดูที่
ที่หมว
หมดเลยอ่ะ
งกู้
มันเปิดได้ไหมแจ้งนี่มันเปิดปิดได้ไหม
เป็นได้
ก็รวมเลย
เล่น
แจ้งนะ
ต้องแบบเล่นไปเลย
ไอ้ตัวดักลานเลย
อ่ะ เด็กนู่นแต่ว่านู่นเด็กนู่นก็บักกัน
บักเกลือ
มันเพิ่มได้ที่ละปั้นต่อวันนะ ซึ่งเพิ่มที่3,000ต่อวัน ขึ้นรถเลยแต่ว่าเราเกี่ยมเส้นเอาไอเบียร์เอาเบียร์ได้เลย
ก็นี่มันยังไปไม่ใช่
วันนี้ไก่บัก
แล้วว่างั้นเราเติมบัตร300เรื่อยใช่ไหม
ค่ะก็จะเข้า ใน
เราเติมเวล
หน้าของ Safe Mode นะคะให้เราเข้าไปที่
เอาไปเลยกับยันได้เลย กับเบียร์อีก 50 60 M ได้มั้ง
My Computer นะคะ